สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอพี่มดช่อง MOD MOM WOW นะคะ คลิปนี้จะมาอัปเดตการเดินทางเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาเดือนกันยายนปี 2022 นี้นะคะ เนื่องจากว่ามีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามเข้ามานะคะ ว่าจะบินเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาณตอนนี้ จะต้องใช้เอกสารอะไรบ้างกรอกฟอร์มอะไรหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราไปคุยกันในคลิปนี้ค่ะ กฎเกณฑ์อย่างแรกที่อนุญาตให้คุณสามารถเดินทางเข้ามายังประเทศสหรัฐอเมริกาได้นั้น คุณจะต้องฉีดวัคซีนป้องกันโควิดครบโดสนะคะ อย่างน้อย 14 วัน ก่อนวันเดินทาง และวัคซีนป้องกันโควิดที่คุณได้ฉีดไปนั้นจะต้องได้รับอนุญาตหรือได้รับอนุมัติจากองค์การอนามัยโลก WHO นะคะ ซึ่งรายชื่อเนี่ยก็สามารถที่จะไปดูได้ในเว็บไซต์ของ CDC นะคะ ยกตัวอย่างเช่น Johnson Johnson Pfizer Moderna Sinopharm Sinovac อะไรพวกนั้นนะจ๊ะ สำหรับผู้ที่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดนะคะ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามอาจจะเป็นทางการแพทย์หรือทางศาสนา หรือคุณได้รับการยกเว้นพิเศษนะคะ คุณก็ต้องมีเอกสารหลักฐานไปโชว์ว่าคุณได้รับการยกเว้นนะคะ ซึ่งมันก็จะมีเงื่อนไขแตกต่างกันออกไปในกรณีที่ถ้าเกิดว่า คุณเพิ่งจะติดโควิดมาเนี่ย คุณก็ฉีดวัคซีนไม่ได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นคุณก็สามารถที่จะใช้ใบรับรองแพทย์นะคะ ที่มีระบุว่าคุณติดโควิดภายใน 90 วันที่ผ่านมานะคะ สามารถไปโชว์กับทางสายการบินได้ก่อนที่ เขาจะอนุญาตให้คุณบินนะจ๊ะ ทีนี้ก็จะมีเงื่อนไขต่อไปอีกว่า ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดเนี่ย พอคุณเดินทางเข้ามาถึงประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วเนี่ย เขาก็ ขอให้คุณ require ให้คุณไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิดภายใน 60 วัน หรือเรียกว่าเร็วที่สุดเท่าที่ทางแพทย์จะอนุญาตให้คุณฉีดได้นะคะ ก่อนเดินทางมายังประเทศสหรัฐอเมริกาแบบฟอร์มที่คุณต้องกรอกนั้นก็จะเป็นแบบฟอร์มของ CDC นะคะ มันจะเป็นแบบฟอร์มที่เปิดเผยข้อมูล แล้วก็เป็นแบบฟอร์มที่รับรองว่าคุณฉีดวัคซีนป้องกันโควิดครบโดสแล้ว หรือแม้แต่กระทั่งในกรณีที่คุณไม่ได้ฉีดวัคซีน หรือว่าคุณเพิ่งติดโควิดหายจากโควิด คุณก็ต้องมีเอกสารใบรับรองแพทย์หรือผลตรวจโควิดที่มันเป็นบวกภายใน 90 วันเนี่ยไปโชว์ให้กับทางสายการบินก็คือแนบคู่ไปกับไอ้เจ้าแบบฟอร์มตัวนี้มันเป็นแบบฟอร์มของ CDC ทางสายการบินที่คุณจองตั๋วเครื่องบินเนี่ยเขาก็จะส่งแบบฟอร์มนี้มาให้คุณกรอกแหละค่ะ คุณก็ต้องไปกรอกในกรณีของคนที่ฉีดวัคซีนครบโดสเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะก็ไปกรอกชื่อของตัวเองแล้วก็เซ็นชื่อไปแล้วก็ไปติ๊กช่องว่า ฉัน fully vaccinate แล้วนะจ๊ะ แต่ในส่วนของกรณีคนที่อาจจะเคยติดโควิดหรือไม่ได้ฉีดวัคซีนอาจจะด้วยเรื่อง ปัญหาสุขภาพศาสนาหรือว่าเป็นข้อยกเว้นต่างๆนานาเนี่ยคุณก็ไปกรอกในติ๊กในช่องดีอ่ะ มันจะมีในฟอร์มมันจะมีบอกนะคะ พอไปติ๊กแล้วเนี่ยเขาก็จะให้คุณเนี่ยยอมรับว่าถ้าเกิดว่า คุณไม่ได้ฉีดโควิดวัคซีนใช่ไหมแล้วพอเดินทางเข้ามายังประเทศสหรัฐอเมริกาแล้ว คุณจะต้องทำตามเงื่อนไขคือกักตัว 5 วัน แล้วก็หลังจากนั้นภายใน 3 วันและ 5 วันเนี่ย คุณก็จะต้องตรวจโควิดอีกรอบหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะ ก็ไปดูรายละเอียดนะคะ ทีนี้เรามาพูดถึงมาตรการกักตัวนะคะ ตามปกติคนที่ฉีดวัคซีนโควิดครบโดสแล้ว คุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องกักตัว ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทางอเมริกาเนี่ยก็ไม่ได้ว่ามีมาตรการกักตัวแต่อย่างใดมาตั้งแต่แรกแล้วนะคะ เพียงแต่ว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยเราใช้วิธีกักตัวด้วยตัวเราเองนะคะ ทีนี้ ไอ้เรื่องการกักตัวเนี่ยมันก็ไม่ได้มีผลกับคนที่ถือใบเขียวหรือ US citizen อยู่แล้วนะคะเขาไม่จำเป็นที่จะต้องกักตัว ทีนี้ไอ้กฎเกณฑ์เรื่องการกักตัวเนี่ยจะไปบังคับใช้กับคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนครบโดส หรือคนที่อาจจะเพิ่งติดโควิดมาอะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้น คุณก็ต้องไปทำการ กักตัว 5 วันตามเงื่อนไขที่คุณได้เซ็นยินยอมเอาไว้ในแบบฟอร์ม ก่อนที่คุณจะบินเข้ามาอเมริกานั่นเองนะจ๊ะ พี่มดอยากจะแนะนำว่าสำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่จะเดินทางเข้ามาเที่ยวสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะคะ ทุกคนควรที่จะเข้าไปเช็คในเว็บไซต์ของ Health Department ของแต่ละรัฐแต่ละเมือง คือที่บอกแบบนี้เพราะว่าในแต่ละรัฐแต่ละเมืองสถานที่ท่องเที่ยวที่คุณจะไปเนี่ยเขายังมีกฎเกณฑ์แล้วก็มาตรการในการป้องกันโควิดที่แตกต่างกันไป บางรัฐเข้มงวดมาก บางรัฐผ่อนคลายสบายมาก คือไม่เคร่งครัดอะไรเลย ณ ตอนนี้เนี่ยนะคะ หลายแห่งเนี่ยเอาเป็นว่าทั่วประเทศเนี่ยเขาก็ยกเลิกการใส่แมสอยู่แล้วนะ แต่ว่าก็ยังมีบางแห่ง ถ้าเกิดว่าคุณไปเข้าเยี่ยมชม museum หรือสถานที่ราชการ หรือว่าอาจจะเป็น อยู่ในเขาเรียกว่าขนส่งสาธารณะ ถ้าเกิดว่าคุณไปสมมติว่าไปขึ้นเรือขึ้นรถไฟขึ้น Uber อะไรแบบนี้แล้ว ถ้าเกิดว่าเขายังคง require ให้คุณใส่หน้ากากเนี่ยคุณก็ต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของรัฐและเมืองดังกล่าวนะคะ แต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่นะไม่ว่าจะเป็น ผับบาร์ร้านอาหาร shopping mall สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะตอนนี้เนี่ยธุรกิจต่างๆเขาก็เปิดเต็มที่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่ากฎเกณฑ์ในแต่ละที่มันจะแตกต่างกันไป ทีนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่มดจะแปะลิงก์ให้นะคะ มันจะมีลิงก์ของทั้ง 50 รัฐของกฎเกณฑ์การป้องกันโควิดของในแต่ละรัฐเนี่ยนะคะ ทุกคนจะได้เข้าไปเลือกดูได้ ใครจะไปเที่ยวรัฐไหนก็ไปจิ้ม ดูเรียกว่าข้อมูลของ Health Department ของรัฐนั้นๆ ที่คุณจะไปเที่ยวนะจ๊ะ และก่อนที่คุณจะเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาได้นั้น คุณก็ต้องผ่านด่านตม.ใช่ไหม ทีนี้คุณก็ต้องไปกรอกแบบฟอร์ม ของตม.นะคะที่ CBP นะคะก็คือเป็นการสำแดงการ declare ว่าคุณน่ะได้นำ เงินมาเท่าไหร่นำอาหารมาหรือเปล่า หรือนำสิ่งของต้องห้ามอะไรที่คุณจะต้อง declare หรือคุณจะต้องบอกมาหรือเปล่านะคะ ซึ่งพี่มดเคยอธิบายการกรอกแบบฟอร์มนี้เอาไว้ในคลิปนี้แล้วนะคะ ทุกคนสามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้นะจ๊ะ หรือคุณก็สามารถที่จะไป search หาแบบฟอร์มอันนี้ แล้วก็สามารถที่จะเขาเรียกว่ากรอกแบบฟอร์มนี้พิมพ์แบบฟอร์มนี้ทางออนไลน์ กรอกไปล่วงหน้าก็ได้เช่นกันจ้า เพื่อนพี่น้องที่จะเดินทางมาเที่ยวประเทศสหรัฐอเมริกา ควรที่จะต้องศึกษานะคะว่าสิ่งของต้องห้ามของประเทศสหรัฐอเมริกามีอะไรบ้าง อะไรที่นำเข้าได้ อะไรที่นำเข้ามาไม่ได้ พี่มดเคยทำคลิปอธิบายเอาไว้แล้วนะคะ ย้อนกลับไปดูได้นะคะในคลิปนี้นะคะ และกรณีของคนที่อาจจะเคยเดินทางเรียกว่าเป็นครั้งแรกยังไม่เคยมาอเมริกา หรืออาจจะเคยมาแล้วก็ยังกลัวกลัวกล้ากลัวกลัวว่าจะไม่ผ่านตม.หรือจะติดปัญหาอะไรเนี่ยก็อยากให้ทุกคนทำใจให้สบายนะคะตม.อเมริกาเนี่ยใจดีนะคะทุกคนไม่ใช่ว่าโหดกันทุกคนนะ แล้วก็อยากรู้ว่าคำถามตม.จะถามอะไรบ้างนั้นเนี่ยพี่มดก็เคยทำคลิปรวมคำถามตม.เอาไว้ให้แล้วนะคะ ย้อนกลับไปดูได้ในคลิปนี้นะคะ แนะนำว่าตอบคำถามตม.อย่างตรงไปตรงมานะคะ เรามาเที่ยวอเมริกามีวัตถุประสงค์อะไร จะเดินทางกลับเมื่อไหร่ มาพักกับใคร ตอบตามตรงนะคะ เรียกว่าถ้าเกิดไม่ได้มีเจตนาแอบแฝงก็ไม่ต้องกลัวว่าตม.จะไม่ให้เข้าประเทศนะจ๊ะ ทีนี้เมื่อคุณเที่ยวอเมริกาจบทริปแล้วก็ถึงเวลากลับบ้านเรากลับประเทศไทยนะคะสำหรับพี่น้องที่ฉีดวัคซีนโควิดครบโดสแล้ว อย่างน้อย 14 วันก่อนวันเดินทางกลับไทย คุณก็จะได้รับการยกเว้นไม่ต้องไปตรวจโควิดค่ะ แต่ว่าในกรณีของคนที่ ไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยนะคะ คุณจะต้องยื่นผลตรวจ ผลการตรวจโควิด อาจจะตรวจด้วย PCR test หรือว่าตรวจแบบ ATK นะคะ ภายใน 72 ชั่วโมงก่อนวันเดินทาง ผลตรวจของคุณต้องเป็นลบด้วยนะจ๊ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าในกรณีของคนที่ดันมาติดโควิด ระหว่างที่เที่ยวในอเมริกาใช่ไหมคะ อันนี้คุณต้องยื่นใบรับรองแพทย์ ทีนี้เขาก็บอกว่าใบรับสำหรับถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเพิ่งจะหายจากโควิดนะคะ คุณก็จะต้องยื่นใบรับรองแพทย์ โดยใบรับรองแพทย์เนี่ยจะต้องออกภายอย่างน้อยเนี่ยภายใน 14 วัน หรือไม่เกิน 90 วันนับจากวันที่คุณจะเดินทางออกนะคะ อันนี้ถึงจะใช้ได้จ้ะ ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยผ่านตม.มาแบบง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไปพบเจอกับขั้นตอนที่แตกต่างไปจากนี้ก็ฝากมาอัปเดตในคอมเมนต์ให้พี่มดทราบด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะคะ รักทุกยอดไลค์ รักทุกยอดวิว รักทุกการติดตาม ขอบคุณมากๆนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามกันกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดเวลาพี่มดอัปโหลดคลิปใหม่นะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ขอให้ทุกคนมีวันดีๆนะคะ บ๊ายบาย